หมายถึงว่าตอนนี้คือมองว่ามากกี้กับเฟิร์สเนี่ย
เป็นคู่กัน
เป็นพระเอกใช่
ไม่ต้อง
แสดงว่าเขาไม่เข้าใจว่าจริงๆไมค์เป็นพระเอกนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ มีเพื่อนเป็นลูกสาวร้านทองมันก็ดีอย่างนี้
เข้าใจผิด
ออกแนวไม่เชียร์ไหมยังไงก็ไม่รู้คนที่ดู
นี่เอง สร้อยข้อมือของเอียดหายไปไหน
นางเอกต้องเป็นคนที่แบบช่างสังเกตมากจะช่างจับผิดตลอดเวลา
จริง ถูกต้อง
นี่คือคุณสมบัติที่ดีอันดับแรกของการเป็นนักสืบนะจ๊ะช่างจับผิดช่างสังเกต
ใช
จริงด้วย
่
แต่เอามาใช้ในชีวิตจริงมากๆไม่ดีนะจ๊ะ
ฉบับนี้ก็ไม่มี
ถูกต้อง
อันนี้ไงดูละครเราต้องย้อนดูตัวเอง
ถูกต้องครับ
สร้อยข้อมือที่แม่เอียดให้ไว้ดูต่างหน้านะคะ
เนี่ยเริ่มมีการสืบสวนขึ้นมาละ
เอียดรักสร้อยเส้นนี้มาก
เป็นเพื่อนนางเอกไง
ปกติก็ใส่ติดตัวไว้ตลอด
คนตายคนนี้ก็เลย
อืม
ก่อนตายไม่กี่วัน
ต้องมาสืบว่าเอ้ยใครเป็นคนฆ่าเพื่อน
ขายเอาไปซ่อมตะขอให้อยู่เลย พอซ่อมเสร็จปุ๊บก็เอามาคืนให้ทันที
อันนี้เหมือนทวิตมาแก้กับคนเมื่อกี้เลย
ทำไม พี่ไม้
ไม่เล่น
เช็คให้หน่อยได้
กรี๊ด
อันนี้ไมกรีดไม่เล่นเรื่องนี้น่ารักอ่ะเสียงก็ล้อหล่อ
ไหมคะ ถูกต้องหรือเปล่า
แต่คนเมื่อกี้บอกว่าทำไมไม่ต้องเอฟเสียง
ทำไมเสียงเข้มด้วยเสียงเขาเป็นอย่างนั้นก็มองโลกในแง่ดีเนาะ
เข้มจัง ถูกต้อง มีแต่คนทวิตเชียร์ไมค์เยอะมาก
ถา แกไปถามพ่อของเอียดให้หน่อยสิ
ก็บอกแล้วแฟนคลับเขาเยอะ
ว่าสร้อยเส้นนั้น
ใช่ไหม
ชมมากกี้กันบ้างมากกี้
ถูกต้อง
เล่นดีนะจ๊ะเรื่องเนี้
ถูก
ยคือเคยเธอเล่นดีทุกเรื่องแหละแต่เรื่อง
แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ที่บ้าน
จริงครับ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ตำรวจล่ะแกจะว่าไง
นี้เหมือน มากกี้บอกว่ามันยากมันเป็นโจทย์ที่ยากเรื่องนึงเพราะว่า
จริงจริงยากจริง
เอียดไม่มีทางทำสร้อยเส้นนั้นหายแน่
สิ่งหนึ่งที่เธอต้องทำให้ได้คือการเล่นกับกล่องอะ
ครับ
คือ
อ๋อเออใช่เนาะ
มากกี้เล่าให้ฟังว่ามันมีฉากหนึ่งซึ่งกล่องจะต้องเปิดแล้วมีเหรียญลอยออกมา
มันต้องเล่นกับกล่อง อ๋อเหรียญออกมา
มากกี้บอกว่าต้องเล่นทั้งที่กล่องมันปิดแล้วก็วางอยู่เฉยๆอ่ะ
อื
แล้วมันก็เป็นโจทย์ที่ยาก
ม
ซองผ้าป่าสมัยนี้ดีไซน์เขาแปลกดีเนาะ
สำหรับเธอซึ่งเล่นละครผีคือเธอเคยเล่นผีมันมีผีมาแล้ว
อืม
ส่งผ้าป่าที่ไหนกันล่ะคะคุณต้น
กับ บอยในเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนขามนั่นแหละ
นี่
ใช่ครับ
แต่ว่ามันไม่ขนาดนี้
มันบัตรเชิญไปงานเปิดตัวผับใหม่ของยี่บิ๋ม
ถูก
ไม่ต้องกักกัน
ค่ะ
ใช่
สืบสวนขนาดนี้
ต้นไปกับปิมนะคะ
นี่ไงอันนี้ไง กำลังอันเดียวกับที่เรากำลังจะบอกเลย
คืนนี้เลย
แมนมาทั้งเรื่องเจอท่าเมื่อกี้จบเลยจ้ะรากบุญ
นี่อันนี้หวานไปไหนอะแค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของพี่จริงๆนะพี่รัฐเฮ้ยคุณ
เราว่าแฟนคลับจริงๆแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ยคือเขาตั้งใจดู
อย่าบอกนะคะ ว่าคุณต้นไม่ว่างอีกแล้วอ่ะ
คือเขาเหมือนไม่ใช่แฟนคลับเลยอยากได้เป็นแฟนดีกว่าอย่างเงี้ย
มากไง ใช่ไหม <laughs> นั่นน่ะสิ
คุณยังไปงานศพของเพื่อนพนักงานได้เลย
มีการหยอดกันผ่านสื่อทวิตเตอร์นะแล้วก็แท็กไม้
แต่จากที่ดูนะ เรื่องของกระแสของไมค์ที่บอกว่าเล่นเล่นดีเนี่ยน่าจะเป็นฉากกุ๊กกิ๊กนะเมื่อกี้เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ทวิตมาคือชมไมค์เรื่องเมื่อกี้หมดเลยว่าดูรอยยิ้มแบบว่า
ปริมไม่ได้จ้องจะจับผิด หรือว่าชวนทะเลาะหรอกนะคะ
คือหลายคนสาวๆก็คงจะอินใช่ไหมว่าแบบ
แต่ปริมเห็นว่าเราสองคนน่ะไม่ได้ไป
เขาส่งยิ้มให้เราอะไรอย่างงี้
เหมือนถ้าพี่พีทเล่นเลย
ก็จะเหมือน อะไรอย่างงี้
อยากจะให้เราอ่ะกลับไปสนุกด้วยกันเหมือนเดิม
ไม่หรอกเราก็ต้องดูนะว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่นแข็งเพราะว่า
ครับ
ปริมรู้นะคะ
ผู้ชายบางคนเขาก็ character เป็นอย่างนี้มันก็เป็นผู้ชายนิ่งๆแบบ
ว่าคุณกำลังตั้งใจมุ่งมั่นทำงานเพื่อ
อืม
พูดไม่ค่อยเก่งแข็งๆอาจจะแบบ
พิสูจน์ตัวเองอ่ะ แต่ก็อย่าให้งานมันมาแย่งเวลา
ใครนะที่นิ่งๆก็แบบพี่โดมปกรณ์ลำไง
ใช่ก็จะเป็นลักษณะ
ส่วนตัวของทั้งหมดสิคะ
character เขาก็จะพูดนิ่งๆอะไรอย่างนั้น
คล้ายๆกัน ใช่ อันนี้นอกจาก
โอ
อันนี้เป็น
ว่า
เคครับ
แฟนเขาเป็นแฟน
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปกับปริมนะ
ปริมชอบมาวีนและเหวี่ยงตอนที่ไม้เนี่ยไปใกล้ชิดกับเจติยา
ขอบคุณนะคะคุณต้น คุณต้นน่ารักที่สุดเลย
อืม
น่าอะไรทวีตยาวมากเลยเพื่อนรักเราเป็นคนรักสวยรักงามมาก
ใช่ มาเป็น story มากค่ะ
ตอนที่เขาให้ดูศพเราจึงไม่
อ๋อเหมือนเขียน
ดูเพราะเพื่อน
โพสต์ถึงนี้หรือเปล่าเอ่ย
นี่ไงมาที่หอที่น่าจะแบบตกลงมา วันนี้เรื่องที่ชนกันอีกเรื่องก็คืออุบัติเหตุนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ใครที่เป็นแฟนคุณอ้ำพัชราภานี่ต้องติดตามกันให้ดีเพราะหลังจากเรื่องนี้เธอจะไม่แสดงละครอีกยาวเลย
ถูกต้อง ใช่เหมือนที่เมื่อกี้เราอ่านข่าวไปกับนัทเราก็ชี้แจงไปแล้วว่าคือหลังจากนี้ช่วงปีหน้าพี่อ้ำเนี่ยก็คือจะหมดสัญญากับทางช่อง่ 7
เธอจะพักยาว ใช อาจจะพักยาวไปเลยไม่รู้ยาวแค่ไหนอาจจะเห็นแต่งานพรีเซนเตอร์เนอะออกอ่ีเวนต์
ใช
เอียด
แต่งานละครเนี่ย
หรืออาจจะมีข่าวดีไปโผล่อีก
ไว้ก่อน อุ้ยตายฉัน
ช่องหรือเปล่า
มีอะไรเหรอ
มาบอกแล้วอ่ะ <laughs> มีอะไรหรอ
อู้คุยกันเหมือนเพื่อนจ้า
มีอะไรก็พูดมาสิ
อันนี้พลังน่าจะไม่เหลือนะพูดไม่ได้
อุ้ยตาย
อุ้ย แอบตกใจ หายไปแล้ว
โดนตีหัวฉันเดาเลือดไหลมาจากหัวอย่างเงี้ยต้องโดนตีหัว
คือจะบอกเป็นแบบในๆใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะโดนแบบทำร้ายก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยตกลงไปอะไรอย่างนี้หรือไม่
อะไรอย่างนั้น อุ้ยตายนี่ถึงเป็นเพื่อนกันก็ไม่ต้องทำอย่างนี้
อุ้ย ถ้าจะมาโผล่ขนาดนี้ก็ หลอกไปเลยตั้งแต่ตอนแรก <laughs> ให้สลบเลยดีกว่าไหม
มันจะทำอะไรอ่ะ จะพูดก็พูด
จะทำให้ดูหรือเปล่า
ทำไมผีตัวอื่นยังพูดได้เลยอุ้ยตาย ฉันไม่ดูอ่ะ
น้ำลาย
อ๋อเหรอ
ดูได้ดูได้ไม่มีอะไร
จะ
เหมือนจะสื่อให้ดูว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างน้ำลายป้าเมื่อกี้
เดินยัน หรือเป็น
เราไม่แน่ใจอ่ะเหมือน
ทายาทอสูรเปล่าแมงป่อง
เป็น ไม่เหมือนเป็นสายอะไรสักอย่างแต่มองไม่ออกมันคืออะไร
โอ้นั่นดิ ฉันไม่เห็น
<laughs> อันนี้ก็ไม่ดูนี่ไงเจออีกหนึ่งคนแล้วเข้าโรงหนัง
แล้วเราก็ดูไม่รู้เรื่องอ้าวเมื่อกี้มันอะไร
ถูกต้อง
มันเหมือนจริงมากเลยนะคะคุณลุง
ไหนคุณผู้ชมที่ดูอยู่คิดว่าเป็นอะไรไหนอะมันเป็นอะไรอะเมื่อกี้
ดูอยู่อ่ะลองบอกสิ
เจฝันเห็นเอียด
ใจฝันเห็นเอียดแล้วไง
ใช่
เอียดอยู่ในห้อง เลือดเต็มไปหมด
เร็วๆสิอะไรอยู่ในปากล่ะ
เอียดไม่ยอมพูด
เอียดจะอ้วก
แต่พอเอียดอ้าปาก
อ๋อสร้อยทอง
มันมี
เขาบอกว่าสร้อยทอง
มีอะไรพี่เจ
สร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือ
อ๋อสร้อยข้อมือ
นี่ถ้าหนูไม่ได้เครียดมากจนกระทั่งฝันเนี่ยนะ
คืนสร้อยตาย
นั่นน่ะสิ
สำลักสร้อย
ลุงว่า
ไม่ใช่ครับ
วิญญาณเพื่อนหนูเนี่ย คงจะพยายามบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง
เนี่ยแหละมันสนุกตรงเนี้ยแหละ
ใช่เพราะว่าเราจะอยากรู้ <laughs> ขนาดเรายังตั้งใจดู
ใช่
ว่าสรุปแล้วคือมันคืออะไรแล้วก็คือเขาตามอะไรอยู่
หนูลองทบทวนฝันดูให้ดีๆทีก็แล้วกัน
อุ๊ย
มาหมดเลย
ตกใจเจอหน้าตัวเองก็ตกใจ
<laughs> มาหมดเลย นั่นแหละ
มาหมดเลยคืออะไร
ฮะ
มาหมดเลยคืออะไร
หมายถึงว่าทวิตที่ส่งมานี่มาหมดเลยเรื่องผีไม่มีใครพูดถึงอะไรเลยผีน่ากลัวมาก
โอ้น่ากลัว
เขาจะคายอะไรคะ
โอ
<laughs> นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดคือมีเมื่อกี้ก็มาแต่ผีก็มาแต่ผีจริงๆ
้ ก็นั่นแหละก็
ใช่ไหม
เป็นจุดหนึ่งที่แบบมันมีเรื่องให้น่าติดตามตลอดคุณผู้ชมเพราะเรื่องนี้มันมีผีเป็น10ตัวเลยอ่ะให้นางเอกคอยมาไขคดีว่าเอ้ยใครทำอะไรตายได้ยังไงเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่
ไม่มีตอนไหนที่ได้พักหัวใจเลยนะหัวใจเต้นตุบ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 
ถูกต้อง น่าจะเหนื่อยกว่าการที่รับบทเป็นเหมือนโคนันด้วยนะ
จริง
โคนันยังต้องตามสืบศพอันนี้ศพมาบอกเป็นผีเลยใช่ไหม
อันเนี้ย ตามผีอ่ะ โอเคสวดมนต์กันก่อนนอนนะคะคืนนี้จะได้ไม่ฝันร้าย
ใช่ นั่นแหละอะพูดถึงดูละครมาก็เยอะยังไงก็อย่าลืมติดตามเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอีกไม่นานคาดว่ายังไงเดี๋ยวก็น่าจะจบแล้วแล้วก็น่าจะ
<laughs> อ่ะ ค่ะ จะจบแล้วน่าจะอาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์นู้นก็จบแล้ว
ถูกต้อง เราคงจะได้รู้ปมปัญหาคลี่คลายทั้งหมด
ค่ะ
รวมถึงบทสรุปของการจบละครเรื่องรากบุญด้วย
ว่ากล่องลากบุญเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะไปลงเอยที่ไหนมันจะแบบ
ใช่ครับ
กลายเป็นว่านางเอกเอาไปทิ้งได้แล้วมันกลับมาอีกเหมือน The Mask หน้ากากที่มันทิ้งแล้วมันไม่ยอมไปอ่ะ
อ๋อที่แบบสุดท้ายก็กลับย้อนกลับมาอีก
ต้องรอติดตามค่ะ
แต่ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของข่าวบันเทิงที่แบบว่าในบันเทิงแบบซอสแบบ
ค่ะ
แซ่บแซ่บ hot hot ที่แบบ exclusive มาที่มี2คนจะมาเล่าให้ฟังใน
Exclusive เลย ค่ะ
KOM CHAD LUEK เม้นเมาส์นั่นเองครับ